เด็กยุคใหม่ค่ะต้องมีเหตุผลสนับสนุนไม่นั้นจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนี่คือลักษณะของเด็กในยุคปัจจุบัน เราก็ต้องพร้อมค่ะครูยุคใหม่ต้องมีเหตุผลสนับสนุนมีสื่อมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีหรือมีตัวอย่างอะไรให้เขาเห็นเขาถึงจะเชื่อเราคำถามสำคัญนะคะคำถามเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะช็อตหรือไปไม่ได้
ครูคลับคลับของคุณครูวันนี้เป็นเรื่องของการบ่มเพาะทักษะการคิดให้เด็ก Gen Z ให้เติบโตและแข็งแกร่งได้อย่างไร ด้วยการออกแบบการเรียนการสอนให้ลงมือทำในบ่มเพาะทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วย Action Based Learning
ชื่อคุณครูปัทมาพรจันสุดาค่ะชื่อเล่นชื่อคุณครูสร้อยนะคะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะระดับประถมศึกษานะคะอยู่ที่โรงเรียนวัดไผ่ตันค่ะ เป็นเรื่องของแรงไฟฟ้านะคะแรงไฟฟ้าจริงๆเนี่ยเรื่องแรงไฟฟ้าถ้าอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลยหรืออธิบายด้วยทฤษฎีเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้เขาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ต้องเป็นตัวอย่างหรือสิ่งที่เขาพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนเราก็ต้องยกสิ่งที่เขาพบเห็นอาจจะเป็นของเล่นหรือสิ่งที่เขาใช้ประจำอยู่ก็เหมือนอุปกรณ์การทดลองในที่เราใช้ในชั่วโมงเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นวัตถุหรือสิ่งของลูกโป่งหลอดช้อนตะเกียบที่เขารู้จัก แล้วก็นำให้เขามาทดลองในห้องเรียนเพื่อหาคำตอบเมื่อเขาทดลองเสร็จเขาอาจจะไม่ได้ทฤษฎีหรือองค์ความรู้ที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เพียวเราก็ต้องมาเสริมหรือสรุปในตอนท้ายว่าด้วยหลักการของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะอธิบายด้วยเรื่องนี้นะมาสรุปให้เขาอีกครั้งหนึ่งโดยที่เริ่มต้นคือต้องพาให้เขาทดลองด้วยตนเองก่อนแล้วเราค่อยช่วยกันสรุปเป็นองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ค่ะ สิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ การเกิดแรงไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแรงไฟฟ้าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะใช้ผ้านี้แหละในการขัดถูวัตถุต่างๆแล้วดูว่ามันจะเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นกับ สิ่งใดบ้างที่เราเตรียมมาวันนี้ ค่ะตอนนี้เด็กๆกำลังทำการทดลองเรื่องแรงไฟฟ้าค่ะอุปกรณ์ที่เตรียมมาในวันนี้นะคะก็จะเป็น หลอดนะคะหลอดดูดหลอดพลาสติกนะคะช้อนอลูมิเนียมช้อนพลาสติกค่ะลูกโป่งนะคะแล้วก็ผ้าสักหลาดค่ะเป้าหมายคือให้เขาทดลองสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยว่ามันสามารถเกิดเป็นแรงทางไฟฟ้าขึ้นมาได้หรือไม่นะคะซึ่งการทดลองเนี่ยเด็กจะต้องมีความสงสัยก่อนนะคะต้องมีคำสงสัยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปฏิบัติการทดลองจะต้องมีการตั้งคำถามก่อนทุกครั้งว่าแรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรโดยที่จะเกิดขึ้นกับวัตถุทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสิ่งต่างๆรอบตัวมาเนี่ยให้เด็กทำการทดลองดูว่าวัตถุที่เตรียมมานั้นมีอะไรบ้างที่มันจะเกิดแรงทางไฟฟ้าได้บ้างค่ะผลการทดลองหรือสิ่งที่เราอยากหาคำตอบในวันนี้มันจะเกิดขึ้นกับทุกอย่างที่เราเตรียมมาดูหรือเปล่าก็ต้องมีการคุยกันวางแผนในการทำงานแล้วก็ทดสอบค่ะแล้วก็โดยการให้เขาลงมือปฏิบัติการทดลองจริงๆเพื่อให้ได้คำตอบที่เขาสงสัยจุดเริ่มต้นเลยคือเขาต้องอยากรู้ก่อนพอเขาอยากรู้เขาก็จะพยายามหาวิธีที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะคราวนี้ครูก็อาจจะต้องมีการยกตัวอย่างบางสิ่งบางอย่างในชีวิตประจำวันให้เขาเกิดความเอ๊ะว่าอ๋อในกรณีแบบนี้นะมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้มาและสิ่งที่เรานำมาล่ะมันทำแล้วมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็คงจะต้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ
ประมาณ 10-20 ครั้งค่ะ
เกิดจากการใช้ลูกโป่งกับผ้าสักหลาดค่ะ เอามาถูๆกันจนเกิด
ไฟฟ้าสถิต
เมื่อกี้เอา ตะเกียบไป ถูค่ะถูนานมากแล้วก็ทำให้มันติดกับกระดาษได้ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นเด็กแล้วมันมีความหลากหลายในห้องเรียนบางครั้งในการที่จะนำให้เขา ดำเนินการทดลองจากขั้นหนึ่งไปขั้นที่2ได้บางทีต้องใช้คำถามกระตุ้นหรือนำพาให้เขาเกิดความคิดหรือเอ๊ะในกระบวนการถัดไปว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้เราจะไปทำอย่างไรแทนหรือเปลี่ยนวิธีการก็คือเราต้องคอยสังเกตแล้วก็ต้องคอยดูเด็กๆแล้วเพื่อให้เขาสามารถหาคำตอบในสิ่งที่เขาสงสัยได้ค่ะ ถูด้านในฝั่งนี้นะคะ ใครถูด้านนี้ โอเค ตามที่เดิมทำให้ถนัดมือเสร็จแล้วเดี๋ยวหันเข้ามาหากันแล้วเราดู นะคะว่า มันจะดูดกันหรือผลักกัน
เออเนี่ยมันดูดเนี่ยดูด เออมันดูดเมื่อกี้มันดูดเลย
เมื่อกี้มันดูดเหรอ
มันติดแต่อันนี้ไม่ดูดแล้วเนี่ย มันอยู่ไกลกันแล้วมันอยู่ดีไว้ค่ะ
มีทั้งผลักแล้วก็มีทั้งดูด
ลูกโป่งกับลูกโป่งและลูกโป่งกับหลอดค่ะ
ดูดแล้ว ดูดแล้วดูดแล้ว
เมื่อเราถูด้วยผ้าสักหลาดแล้วสิ่งที่เราต้องหาคำตอบคือมันเกิดการดูดกันหรือผลักกันต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างมาส่งผล นะมาส่งผลให้เกิดผลการทดลองที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวคุณครูจะช่วยนักเรียนสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวใจสำคัญของการศึกษา การศึกษาก็คือการหล่อหลอมมนุษย์เนาะ หล่อหลอมคนให้เติบโตไปเป็นคนที่ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ต้องการแต่คนเก่ง ต้องการคนดี ดีนำหน้าเก่ง เพราะบางทีเก่งมากจะอยู่ในสังคมลำบาก ครูคิดว่ามันควรจะมาคู่ๆกัน และด้วยสภาพแวดล้อมหรือความเจริญก้าวหน้าที่มันไปได้รวดเร็วเนี่ยครูคิดว่าการศึกษาจะต้องทำให้ เยาวชนเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างรอดปลอดภัย มีวิธีคิด มีวิธีการปรับตัว แล้วก็ มีทักษะชีวิตค่ะสำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญคือเทคโนโลยี ตอนนี้เด็กทุกคนเรียนรู้เร็วมาก เราจะรู้ว่าเด็กเจนเนี้ยแบบเข้าถึงได้ไว เพราะฉะนั้นการให้ภูมิคุ้มกันที่ดีกับเขา ที่เขาจะไปเลือกใช้สื่อหรือใช้เทคโนโลยีในการที่จะดูแลชีวิตของเขาในอนาคต เป็นสิ่งสำคัญที่การศึกษาจะต้องให้กับเด็ก เพราะว่านอกจากว่าการเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการศึกษา แต่เขาสามารถไปหาความรู้จากช่องทางอื่นได้อีกมากมายบนโลกนี้มันเปิดกว้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเขา แล้วก็ให้ทางชี้ทางที่ถูกต้องให้เขาไปเลือกใช้ในการหาความรู้ในระดับที่มันมากขึ้นค่ะ วัตถุที่จะนำมาทดลองหรือการจะเกิดสิ่งนี้ได้มีคำว่าแห้งต้องแห้ง ต่อเนื่องกันไป 30-40 ครั้งถูกไปเรื่อยๆลูก ไม่หยุดเลยนะ แล้วก็ไปจ่อใกล้ๆกับเศษกระดาษทิชชู่ จริงๆในเด็กประถมเนี่ยค่ะเขาจะมีความอยากรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นด้วยธรรมชาติของตัวเขาจะกล้านะคะกล้าที่จะถาม แล้วก็มีความอยากรู้อยากเรียน แล้วก็เป็นตัวตนของตัวเองชัดเจนคำถามสำคัญนะคะ เพราะว่า ในบางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะช็อตหรือไปไม่ได้ ในสิ่งที่กำลังทำการทดลองคำถามที่เราถามเขา มันจะกระตุ้นความคิดหรือวิธีการที่เขาจะลงมือทำการทดลองในขั้นต่อไปได้ เพราะบางทีถ้าเราไม่เข้าไปสอบถามหรือคอยสังเกตว่าเขาถึงขั้นตอนไหนแล้วได้ผลการทดลองไหมแล้วปล่อยนะเขาอาจจะไม่ได้อะไรเลยในการเรียนชั่วโมงนั้น อาจจะรอดูผลแล้วก็ลอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราเข้าไปสอบถามหรือไปสังเกตดูว่าถึงขั้นตอนนี้แล้วยังไม่ไปต่อไม่ได้ มองไม่เห็นหรือไม่รู้จะบันทึกยังไง เราก็ต้อง สร้างคำถามกระตุ้นค่ะ กระตุ้นให้เขาคิด เอ๊ะ ถ้ามันอย่างนี้ได้ไหมลูก ผลอย่างนี้นะ มันคือดูดหรือมันผลัก หนูลองเปลี่ยนดีไหม ให้หาวิธีการอื่นอะไรเงี้ยค่ะ มันน่าจะนำพาไปสู่คำตอบที่เขาต้องการได้ค่ะ คำถามที่เกิดกระบวนการคิดครูคิดว่าเป็นคำถามปลายเปิดใช่ไหมคะคำถามที่กว้างแต่ ให้เขาลงความเห็นในสิ่งที่เขา ประสบพบเจอมาก็คือย้อนกลับมาว่าต้องเป็นสิ่งที่เขา เคยพบเห็นในชีวิตประจำวันหรือใช้คำพูดง่ายๆเป็นคำถามที่ ยังไม่ต้องลงไปถึงทฤษฎีหรือข้อสรุปตอนท้ายแต่อาจจะให้มองดูไม่ต้องใช้คำว่าแรงดูดแรงผลักประจุอะไรเนี่ยเขาอาจจะยังพูดไม่ได้ให้มองแล้วก็ให้อธิบายคำถามนั้นอาจจะต้องการแค่ว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงใดในสิ่งที่หนูทำการทดลองอยู่อาจจะไม่ต้องเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หรือออกมาเป็นแรงไฟฟ้าแต่มองว่า มันไม่เกิดอะไรเลยก็คือขอให้เขาตอบได้เคยเขาอธิบายสิ่งที่เห็นออกมาให้ได้พูด แล้วก็บรรยายสิ่งที่เขาพบเจอในการทดลองได้ว่ามันดูดกันไหมมันผลักกันไหมหรือเขาอาจจะใช้คำว่าขยับก็ได้ถ้าเขายังไม่รู้จักคำว่าแรงดูดแรงผลักมันขยับมันนิ่งมันไม่ดูดเลยมันไม่เกิดอะไรเลยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แปลว่าไม่เกิดความรู้แต่ครูคิดว่า มันทำให้รู้ว่าเขาได้ผลการทดลองแบบนี้แล้วเราค่อยพาเขาไปสู่คำตอบที่ถูกต้องต่อไปได้แต่คือขอให้เขาลงความเห็นนะคะในการทดลองแต่ละครั้งแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของเด็กๆเลยค่ะตามธรรมชาติของเด็กๆเขาก็จะด้วยธรรมชาติเด็กอยากเรียนรู้อยู่แล้วค่ะแล้วอะไรที่เขาอาจจะเคยเล่นอยู่แล้วหรือเปล่าเขาก็อาจจะลงมือทำหรืออาจจะได้ยินได้ฟังบางอย่างมาบ้างก็จะเอาไปทดลองกับสิ่งอื่นที่อยู่รอบตัวซึ่ง มันก็ทำให้เราเตรียมการทดลองในครั้งต่อไปเนี่ยหรือในการทดลองหรืออธิบายเราจะต้องเน้นอะไรที่มันใกล้ตัวเขาจะไวแล้วเขาจะเข้าใจได้ง่ายเหมือนอย่างที่เขาแบบได้คำตอบอันนี้แล้วไม่ถูกกับผ้าสักหลาดแล้วไปถูกกับเส้นผมไปถูกกับขาถูกกับเสื้อผ้าไม่ใช่ผ้าที่เราเตรียมให้นะคือเด็กเด็กก็จะเอ๊ะแล้วก็เกิดเอ๊ะถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะจะผลเป็นอย่างไรอันนี้ก็คือธรรมชาติที่เขาแสดงออกมาด้วยตัวของเขาเองเขาอยากได้คำตอบไม่ปิดกั้นค่ะแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เด็กจะมีความสงสัยแล้วก็อยากรู้ในสิ่งอื่นๆรอบตัวเองในการหาคำตอบซึ่งสิ่งที่เขาทำอย่างเมื่อกี้มาถูผมถูขามันก็ไม่ได้นอกเหนือไปจากสิ่งที่เขากำลังเรียนอยู่แต่อาจจะเป็นตัวอย่างหรือวัตถุอื่นที่เราไม่ได้นำมาใช้ในการทดลองวันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาค่ะแบบนี้สิ่งที่ไม่ควรทำคือไปช็อตความคิดของเด็กเนาะเด็กถ้าเขากลัวหรือไม่กล้าเนี่ยมันจะไม่เกิดการเรียนรู้ครูคิดว่าแบบนั้น ถ้าเขาเชื่อมั่นในครูก่อน เขาไม่ได้กลัวเราจนเกินไปคือเขาใจมาแบบใจเขาฟรีมาไม่ได้มีอคติใดๆต่อการเรียนไม่ได้กลัวกังวลหรือกลัวว่าจะถูกห้ามกลัวว่าจะถูกพูดเขามาด้วยความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยครูคิดว่าถ้าเราไม่ปิดกั้นเขาจะรับอะไรได้ง่ายแล้วก็ทำให้บรรยากาศชั้นเรียนมันก็โฟล์ค่ะมันก็ไปได้แล้วก็จะเกิดองค์ความรู้อาจจะ มากน้อยซึ่งมันก็แล้วแต่ศักยภาพของเด็กแต่คิดว่าถ้าเขามาด้วยใจที่เขารักอะค่ะแล้วเขาก็จะเรียนได้โอเคเลยเพราะนั้นครูคิดว่าสิ่งที่ไม่ควรทำคือเราไปปิดกั้นความคิดหรือห้ามไม่ให้เขาพูดหรือถามซึ่งครูจะไม่จริงๆคือชั้นเรียนของครูในบรรยากาศนี่คือเด็กๆก็จะพูดได้ถามได้จะไม่เงียบเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสอบถามแต่ก็ไม่เกินขอบเขตนะคะมีสิทธิ์ที่จะถามพูดแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เขาเรียนรู้หรืออยากรู้เพราะนั้นสิ่งที่ครูคิดว่าไม่ควรจะทำเลยคือไปปิดกั้นหรือต้องการให้บรรยากาศห้องเรียนมันเงียบสงบจนเกินไปอ่ะครูคิดว่ามันก็จะอาจจะน่าเบื่อแล้วเด็กก็พอไม่รักในวิชาหรือไม่รักในตัวครูเพราะครูคิดว่าสำคัญบางทีเด็กบางคนไม่ได้รักในวิชานั้นแต่รักในครูในเท่าที่ครูได้ยินมามันก็จะทำให้การเรียนในวิชานั้นก็ดีได้โดยปริยาย ครูก็คิดว่าถ้าเขามีความรักในสิ่งใดเขาจะทำสิ่งนั้นได้ดีอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเราถ้าเขาสัมผัสได้ว่าเรารักเขาเราห่วงเขาจริงเงี้ย มันจะไม่มี โดยเฉพาะป.5 ป.6 มันจะไม่มีกำแพงกันเพราะว่าเด็กรุ่นนี้เริ่มเป็นผู้ใหญ่ ในบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่กล้าที่จะ พูดหรือแสดงความคิดเห็นหรือมาด้วยกำแพงแล้วมันก็จะทำให้การเรียนรู้ในทั้งรายวิชาหรือการพูดคุยอะไรแต่มันจะถูกปิด มันก็จะเรียนรู้ได้ไม่เต็มตามศักยภาพที่เขาจะได้รับครูคิดว่าเรื่องของการปิดกั้นทางความคิดหรือการทำให้เขารักในตัวครูหรือในรายวิชามันสำคัญมาก มันสำคัญมากสำหรับเด็กค่ะถ้าเขามาด้วยใจที่แบบมีความสุขอยากมาเรียนอยากมาเจอครูเนี่ยค่ะ มันจะดีกับทุกอย่าง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยนะคะเพราะว่า ความที่เขารักในการเรียนแล้วเขาเห็นมีจิตสำนึกแล้วก็เห็นความสำคัญของการเรียน มันจะส่งผลต่อที่เขาจะไปใช้ชีวิตในอนาคตนะคะเพราะว่า ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงตั้งแต่ประถมอะค่ะมันจะทำให้เด็กเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้เพราะฉะนั้นการที่เราหล่อหลอมเขาตั้งแต่ประถมอะค่ะ มันจะส่งผลในการเลือกการศึกษาของเขาตั้งแต่มัธยมถึงมหาวิทยาลัยถ้าเราสามารถส่งเขาผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเขามองเห็นเส้นทางหรือเราชี้ทางหรือมอบโอกาสให้เขาได้นะเขาจะไปได้ไกลมากนะคะซึ่งครูเห็นว่าเด็กบางคนอาจจะไม่ได้รับการชี้แนะหรือไม่ได้รับโอกาสบางทีอาจจะด้วยความไม่พร้อมทางด้านครอบครัวหรือสถานะทางการเงินอย่างเงี้ยค่ะคุณครูคิดว่ามันมีผลแต่ถ้าครูประถมให้ในสิ่งเหล่านี้ได้และคิดว่าคุณครูทุกคนยิ่งระดับประถมจะมีความผูกพันกับเด็กๆค่ะเพราะว่า ตั้งแต่เข้ามาโรงเรียนจนเย็นเราจะอยู่กับเขาทั้งวันค่ะเราไม่ได้รู้จักแค่เขาในรายวิชาเรารู้ถึงตัวเขานิสัยใจคอจนกระทั่งครอบครัวที่เราจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันตลอดแล้วก็จะให้การดูแลช่วยเหลือแล้วก็ ชี้แนะหรือหาโอกาสให้เขาไปได้ในระดับที่มันสูงขึ้นค่ะครูคิดว่าประถมสำคัญมากค่ะ
เราพอจะสรุปเทคนิคการบ่มเพาะทักษะการคิดวิเคราะห์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยการลงมือทำ Action Based Learning ของครูสร้อยได้ดังนี้ครับ เน้นให้เด็กลงมือทำได้รับประสบการณ์จริง ครูควรกระตุ้นด้วยคำถามให้เขาได้คิดเกิดข้อสงสัยและตั้งคำถามค้นหาคำตอบทำเรื่องยากให้ง่าย เช่นใช้คำพูดที่ง่ายให้เด็กเข้าใจ เพื่อให้เขาเปิดรับที่จะเรียนรู้ ไม่แย้งในสิ่งที่เด็กคิด เพราะการแย้งจะทำให้เกิดทัศนคติเชิงลบที่เด็กมีต่อการเรียนรู้ หากจะเปิดโอกาสให้เด็กร่วมอภิปรายหาเหตุผลต่อยอดการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น บรรยากาศห้องเรียนต้องสนุกและมีความสุขชมเชยเด็กเมื่อทำได้ดี ด้วยความทุ่มเทในเรื่องของการรักและทุ่มเทในอาชีพครู เข้าใจ เข้าถึง มีความปรารถนาดีต่อลูกศิษย์ทุกคน ทั้งในโรงเรียนและนอกเวลาเรียน ทำให้คุณครูสร้อยได้รับรางวัลพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ครับ
เป็นรางวัลที่เหมือนเป็นกำลังใจให้กับคุณครู ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยภูมิใจในอาชีพนี้อยู่แล้ว แต่ในครั้งที่ท่านผู้บริหารมาติดต่อมาทาบทามเนี่ยค่ะก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราหรอกอะไรมันดูยิ่งใหญ่เกิน แล้วก็คิดว่า มันไม่ใช่เราคนเดียว คิดว่าทุกคนที่เป็นคุณครูที่นี่หรือทุกที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับรางวัลนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าการที่จะเป็นครูได้เนี่ยมัน นอกจากให้ความรู้แล้วคือมันต้องมีความรักในอาชีพรักในเด็กอ่ะมันมากกว่าความรู้ที่ให้ครูเชื่อว่าการเป็นแบบที่ดีมันจะส่งผลต่ออนาคตได้เหมือนอย่างที่เราเป็นครูถ้าเราเป็นแบบที่ดีให้เขาเขาก็จะเป็นเด็กที่ดีได้เหมือนเรามีวันนี้เพราะเรามีคุณยายมีคุณแม่ครูเชื่อว่าแบบนั้นเพราะว่าโตมากับครอบครัวที่เป็นครู ค่ะแล้วก็มันก็เป็นกำลังใจนะคะได้มาก็ถือว่า <laughs> เกินฝันแล้วก็จะเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตั้งใจเป็นคุณครูต่อไปก็มีความสุขนะคะที่ได้เป็นคุณครูตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วก็ จะเป็นครูจนเกษียณแน่นอน <laughs> รักในอาชีพค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่กับเด็กๆแบบนี้ค่ะเห็นเขาส่งเขาจบรุ่นต่อรุ่นไปอย่างเงี้ยก็มีความสุขที่ได้ทำครูคิดว่าถ้าไม่รักแล้วมันลำบากไปหมด เพราะว่า เหนื่อยนะคะเป็นครู <laughs> เหนื่อยเพราะว่าครูก็มีลูกนะคะเอาจริงๆในระหว่างวันเนี่ยเราดูแลเด็กมากกว่าลูกอีก เราไปรับลูกตอนเย็นนะเราก็อยู่กับเขาไม่กี่ชั่วโมงนะเราก็คาดหวังว่าสิ่งที่เราทำมันก็ส่งผลกับลูกเรานะอะไรแบบนี้ด้วย ก็ถือว่าครูก็โชคดี ที่คุณครูของลูกครูก็เป็นคุณครูที่น่ารักแล้วก็รักลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วง Upskill Reskill ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและไร้ทิศทางทำให้ทุกวงการต่างก็ต้องปรับตัวเพื่อเตรียมพร้อมรับมือรวมถึงโลกของการศึกษาด้วยเช่นกัน Upskill Reskill วันนี้มีแนวทางในการบริหารจัดการการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กให้มีความรู้ความสามารถทั้งด้านวิชาการและจิตใจและพร้อมรับมือกับโลกในอนาคตที่เราเรียกกันว่า Barney World
ผมชื่อพิรมศักดิ์กิจพัฒนาสมบัติครับก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางประกอบ ผมมองสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคมก่อนว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เบี่ยงเบนออกจากความต้องการหรือความคาดหวังในของสังคมเนี่ยสูงก็เลยหันมาพัฒนาเด็กเนี่ยตั้งแต่เล็กๆก็เริ่มตั้งแต่ระดับประถมวัยแล้วก็ขึ้นมาระดับประถมว่าให้เป็นพื้นฐานในการที่เขาดำรงชีวิตในระดับมัธยมเนี่ยดูแลตัวเองได้ในภาวะความเปลี่ยนแปลงนี่คือหลักยึดของผมตัวแรกเลยว่าเรามามองตรงนี้ให้เขาเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในทุกเรื่องการกำกับตัวเองควบคุมตัวเองแล้วก็กำหนดเป้าหมายชีวิตของตัวเองได้เมื่อสังคมมีความเปลี่ยนแปลงที่เราพูดกันว่าในยุคของบราวนี่จริงๆแล้วมันมาตั้งแต่ยุคที่เป็นบูก้าแล้วก็ปรับมาเป็นบราวนี่เนี่ยในช่วงนี้ผมมองภาพว่าผมนั่งสอนเด็กตามกระบวนการของหนังสือทั่วไปเนี่ยหรือแบบเรียนทั่วไปเนี่ยไม่ได้แล้วมันจะต้องดูเรื่องของทักษะของเด็กที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผมจึงเอาเรื่องของทักษะกระบวนการคิดที่เขาเรียกว่าการพัฒนาสมองส่วนหน้าซึ่งมี9ประการที่เกี่ยวข้องในการควบคุมหรือกำกับตัวเองในการที่จะใส่ใจเรียนรู้ใจจดจ่ออะไรพวกนี้นะเอาสิ่งนี้มาเป็นตัวกำกับในการกำหนดหลักสูตรออกมาว่าเด็กต้องมีการพัฒนาตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวที่ทำให้เด็กรู้จักคิดรู้จักควบคุมตัวเองวางเป้าหมายแล้วก็สามารถวางแผนในการให้นำตัวเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ซึ่งตรงนี้ทำให้มันมาเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนก็พัฒนาหลักสูตรโดยมาจับเอาหลักสูตรฐานสมรรถนะที่มุ่งพัฒนาตรงสมรรถนะของเขาเลยก็ดึงของแต่ละคนออกมาเพราะฉะนั้นเด็กแต่ละคนจะได้รับการพัฒนาในสมรรถนะและความต้องการของตนเองเราก็จะมีในช่วงของการสร้างความทาเลนต์ของเด็กแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเหมือนพรสวรรค์อะไรพวกนี้ออกมาผลักดันให้มันเกิดขึ้นที่ผมเอาตัวนี้มาใช้เนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของคนหนึ่งคนในการจัดการชีวิตตัวเองทั้งหมดเพราะมันเป็นเรื่องของกลุ่มเขาเรียกว่ามีอยู่3แบ่งเป็น3กลุ่มนะฮะกลุ่มพื้นฐานก็คือพวกจดจ่อใส่ใจพวกนี้นะฮะคิดไตร่ตรองก็ทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิในการทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเด็กอนุบาลผมเวลาคนเดินไปดูเขาเนี่ยเขาหันมาสวัสดีแล้วเขาเรียนต่อ เขาไม่สนใจก็คือเขาใส่ใจกับเรื่องที่กำลังทำอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมอารมณ์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสังคมปัจจุบันขับรถบีบแตรใส่กันก็อารมณ์เสียเพราะฉะนั้นเด็กสามารถควบคุมอารมณ์ได้ประเมินตัวเองได้แล้วก็กำกับควบคุมไม่ให้เกิดอารมณ์อะไรขึ้นมารู้ว่าต้องทำอะไรรู้จักรอมันอยู่ในกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มกระบวนการทำงานก็คือรู้จักที่จะกำหนดว่าเป้าหมายคืออะไรแล้วก็มาออกแบบวางแผนแล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นพอมี3อย่างเนี้ยของคนหนึ่งคนเนี่ย ก็คือเมื่อจดจ่อใส่ใจก็จะเรียนรู้ได้ถูกไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ชอบไม่ชอบอดทน ทำในนั้นให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ไปวางแผนกำหนดเป้าหมายได้แล้วก็พยายามตัวเองมีความพยายามที่จะวางแผนทำตามแผนที่ตัวเองหรือเป้าหมายที่กำหนดไปจากการรู้จักก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ยก็สามารถไปได้เพราะฉะนั้น3องค์ประกอบนี้มันทำให้เราเห็นภาพว่าคนหนึ่งคนเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ยถ้ามี3เรื่องนี้เขาอยู่ได้ เขาเกิดภาวะเครียดอะไรขึ้นมาแล้วแต่เขาจะประเมินว่าตอนนี้เขาเครียดเพราะอะไรถ้าเขาประเมินได้มี EF เขาประเมินได้เขาเครียดเพราะอะไรเขาก็จะกลับมาว่าเอาถอดความเครียดออก ถูกไหมฮะหลังจากนั้นก็กลับมาตั้งใจว่าเราจะทำอะไรทำให้สำเร็จแล้วก็ทำสิ่งนั้นไป เขาก็จะรู้ทางออกของตัวเองเพราะฉะนั้นในทักษะ EF ที่ผมเอามาใช้ผมมองภาพว่ามันคือเรื่องที่สามารถทำให้คนหนึ่งคนสามารถดำรงอยู่ในสังคมเผชิญกับภาวะที่เรียกมันว่าบาร์นี่ที่มีความเปลี่ยนแปลงเปราะบางเนี่ยได้เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่เข้ามากระทบชีวิตคนปัจจุบันและทำให้ตัดสินใจสิ่งต่างๆไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กมีตัวนี้เขาจะทนกับสภาพพวกนี้และตัดสินใจได้เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่เราตั้งใจใส่ให้เด็กเพราะฉะนั้นการออกแบบพัฒนาเด็กในการจัดการศึกษาไม่ใช่จัดแต่หลักสูตรแต่ต้องจัดบริบททรัพยากรหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดถึงจะพัฒนาเด็กหนึ่งคนให้เจริญเติบโตไปแล้วก็สมบูรณ์เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์คำนี้ค่อนข้างจะทำยากแต่โรงเรียนต้องทำแล้วก็บังเอิญผมเป็นโรงเรียนที่มีระดับอนุบาลถึงประถมแล้วก็มีมัธยมต้นเพราะฉะนั้นการร้อยเรียงจากอนุบาลมาถึงประถมเนี่ยเป็นฐานรากสำคัญที่ทำให้เขาอยู่ระดับมัธยมได้โดยที่เขาไม่คลอนแคลนแล้วก็สู้กับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเขาได้จากการวางแผนชีวิตแล้วกำกับตัวเองได้อย่างดีแล้วนี่คือเป้าหมายที่เรามองแล้วก็วิเคราะห์ ถ้าถามคนทั่วไปว่าหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษานะก็จะมองว่าหลักสูตรคือหัวใจสำคัญแต่หัวใจจริงๆมันคือตัวเด็ก เราต้องบอกว่ากำลังจัดการศึกษาให้ใครไอ้นี่คือหัวใจถ้าเราบำรุงหัวใจตัวนี้ได้ด้วยอะไรบ้างเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่มาทำให้เนี่ยทำเพื่อเขา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องหวงแหนเป็นหัวใจเลยจริงๆก็คือตัวเด็กก่อน เอาตัวเด็กก่อนแต่ว่าหัวใจของการจัดการศึกษาที่ภาควิชาการเขาบอกว่าหลักสูตรมันสำคัญเพราะว่าจะไปในทิศทางไหนเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเด็กเนี่ยเราต้องการให้เขาไปทางไหนในสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เราต้องการคนเดียวเมื่อเราค้นว่าเขาต้องการพัฒนาตัวเองไปทางไหนในทางที่ถูกที่ควรแล้วเนี่ยเราจะจัดการยังไงให้มันสอดคล้องตรงนั้นเราถึงไปกำหนดหลักสูตรเพื่อเป็นคัมภีร์ในทิศทางไปพูดง่ายๆคือหลักสูตรก็เหมือนเป็นเลือดแดงที่เข้าไปหล่อเลี้ยงให้หัวใจเขาสามารถที่จะเต้นได้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือเราพยายามอะไรที่มันดีๆเลือดถ้าเลือดดีเนี่ยหัวใจเขาจะสมบูรณ์ในการที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นหัวใจของเราคือเด็ก